อย่างไรก็ตาม วิญญาณหรืออัตตาก็ไม่ใช่สภาวะที่จะพูดถึงพูดถูกละเอียดได้ง่ายๆ แม้แต่ผู้รู้แจ้งถึงความเป็นจริงในวิญญาณ เป็นผู้สิ้นในอัตตาถึงอนัตตาได้แล้วจริงก็ตาม ก็ยังเป็นความยากที่จะทำให้คนอื่นรู้เห็นจริงตามได้ง่ายๆ ด้วยการใช้สิ่งแทนสื่อแทน วิญญาณัง อนิทัสสนะ การบวงสรวง อ้อนวอนขอต้องการสิ่งแลกเปลี่ยน หรือยิ่งเป็นสภาพติดสินบนแสดงสภาวะจิตอันงมงายยอมจำนน เป็นรูปแบบของยันพิธีที่มีมาแต่โบราณกาล เช่น บวงสรวง บูชายัญด้วยชีวิตคนหรือชีวิตสัตว์ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของความเห็นแก่ตัวและความเบียดเบียนอย่างร้ายแรง เมื่อพระพุทธองค์มาล้มเลิกการบวงสรวงแบบนี้ เกจิอาจารย์รุ่นหลังก็เอาใจญาติโยมด้วยการอนุโลมเลยเถิดไปอีก มีการบวงสรวงด้วยรูปหรือภาพเหมือนของคนของข้าทาสบริวารหรือของสัตว์ ซึ่งปัจจุบันนี้กลายมาเป็นพิธีเซ่นสรวงวิญญาณคนตายด้วยพิธีกงเต็กของจีน คือพิธีการเผาเงิน บ้าน รถยนต์ ทำทีส่งไปให้คนตายได้ใช้ เป็นต้น การเซ่นไหว้ก็ดี การบวงสรวงก็ดี ต่อเทวะใดๆ แม้จะมีอยู่ในโลก แต่ไม่ใช่เรื่องของพระพุทธศาสนา แม้แต่เรื่องการบวงสรวงศาลพระภูมิ การส่งเจ้าเข้าผี การปั้นรูปพระพุทธเจ้าขึ้นมาให้อ้อนวอนขอ หรือหลอกขายว่าเป็นของขลัง ที่สมัยนี้เรียกว่าพระเครื่องก็ดี พระบูชาก็ดี และอื่นๆที่สรรจะปรุงแต่งขึ้นมาหลอกคนโง่ให้งมงาย ก็ไม่ใช่เรื่องของพุทธ ผิดศีลผิดธรรมของพระพุทธเจ้า ผู้ที่ยังคิดว่านี่คือศาสนาพุทธ มีความเข้าใจพุทธศาสนาอย่างไม่ถูกต้อง ยังไม่ถึงไตรสรณคม ยังเคารพพระรัตนตรัยไม่ถูกทาง พุทธบริษัทพึงปฏิเสธการสังเวยบวงสรวงที่ออกนอกทางด้วยการพูด การอธิบายด้วยเหตุผลตรงๆ ด้วยปฏิภาณทางภาษาให้คนเข้าใจ อันเป็นทางนำพาให้คนลดเลิกได้เร็วขึ้น สมัยนี้ปัญญาชนมีความเข้าใจเรื่องนี้ดี การปลดปล่อยการติดยึดในเรื่องการบวงสรวงจะกระทำได้ง่ายมาก แม้แต่เรื่องการบวงสรวงด้วยดอกไม้ธูปเทียนก็พูดกันได้ง่าย ไม่ต้องหอบหามให้หนัก เป็นภาระในการจัดหามาบวงสรวง เป็นภาระในการเก็บทิ้งอย่างที่ทำกันสมัยพุทธกาลที่ทิ้งดอกไม้กองไว้ข้างกุฏิของพระพุทธเจ้า กลิ่นตลบจนเรียกชื่อกันว่าคันธกุฎี แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การบวงสรวงสังเวยก็ยังคงจะมีอยู่ในโลก อยู่ในคนที่เขายังติดยึดหลงเอาจริงๆจังๆ อยู่ในคนที่ต้องอนุโลมให้เขาบ้าง ต้องปล่อยเขาตามเรื่องของเขา หรือแม้ที่สุด การบวงสรวงที่ไม่มีเทวะใดๆรองรับเลย แต่เป็นยันพิธีที่ทำเพื่อพลี เพื่อน้อมนำให้ทาน ให้สลัดออกอย่างเป็นสัมมาทิฏฐิและชาญฉลาด ก็ยังต้องมีและคงมีอยู่ในโลกอยู่นั่นเอง การบวงสรวง มีผลหรือไม่ ผลเสียของการบวงสรวงที่เกิดขึ้นได้คือ การหลอกลวงคนให้หลงงมงาย เป็นทุจริตกรรม แม้ผู้ประกอบการบวงสรวงจะไม่มีเจตนาทุจริต ก็ยังมีผลพาให้เกิดความงมงาย ความกลัว ความติดยึด เชื่อถือโดยขาดเหตุผลที่เป็นความรู้ชนิดถูกต้องลึกซึ้งจริงตามสัจจะ มีผลเสียเห็นได้ง่ายๆชัดๆ เช่น ในด้านเศรษฐศาสตร์ คือ นอกจากจะเสียเวลา เสียเงินทอง เสียแรงงานแล้ว ยังทำลายความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่ามาก พุทธศาสนิกชนควรละเลิก หรือต้องพยายามเลิกการบวงสรวงสังเวยที่ไม่ถูกเรื่องถูกราว เปล่าประโยชน์ สูญเปล่าทางเศรษฐกิจ ผ่านพร่าวัตถุ หรือประเภทยั่วย้อมอำพราง หลอกคน เพื่อผลประโยชน์ด้านอามิสวัตถุ เพื่อให้คนมาเคารพนับถือนอบน้อมสรรเสริญ หรือเพื่อวัตถุประสงค์ที่จะได้อำนาจแลกเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี หรือแม้จะทำเพื่อประโยชน์ทางนามธรรม ให้เกิดความนับถือ ความเชื่อถือ ที่สุด แม้จะให้มีประโยชน์ในการเปลี่ยนคนจากทำชั่วมาทำดีได้ มันก็เกิดการหลอกลวง เกิดความกลัว เกิดความงมงายดังกล่าวมาแล้ว เป็นการหลงผิดเชื่อถือในสิ่งไม่จริงว่าจริง ในสิ่งไม่มีว่ามี เกิดสภาพอัตภาพหรืออัตตา ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงอนัตตา ผลส่วนนี้จึงนับว่ามีจริง แต่เป็นผลที่ไม่ดี ผลดีของการสังเวยบวงสรวงก็ย่อมมีบ้าง สำหรับบำรุงขวัญผู้ที่ยังโง่งมอยู่กับอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิเดชต่างๆ บุคคลในฐานะนี้ก็จำเป็นต้องมีสิ่งยึด เพื่อให้มีกำลังใจทำการงานอย่างใดอย่างหนึ่งให้ลุล่วงไปได้ เพราะเป็นบุคคลที่อินทรีย์พละ อินทรีย์หมายถึงฤทธิ์แรงในตน พละหมายถึงพลังในตนอ่อนแอมาก ไม่มีความเข้มแข็งในตนเอง ต้องเอาพลังสมมุติจากวัตถุรูปแบบมาเสริมให้ตน ยังไม่เชื่อมั่นในตน ยังพึ่งสมรรถภาพหรือกรรมแห่งตนยังไม่ได้ และยังมีส่วนแห่งความหลงเชื่อบางอย่างผิดอยู่ด้วย ขั้นนี้ก็เรียกว่ามีผลอยู่ในสังคม มีผลอยู่ในมนุษยชาติ ถ้ายังสามารถนำพาให้คนประพฤติดี ปฏิบัติดีเจริญอยู่ มิใช่การส่งเสริมความขี้โลภจัดจ้าน หรือเบียดเบียนกันยิ่งขึ้น การสังเวยบวงสรวงบางอย่างในประเทศไทย เช่น พระราชพิธีจรดพระนางคันหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าพิธีแรกนาขวัญนนั้น เป็นรูปแบบของการบวงสรวงที่มีปรัชญาแฝงอยู่ เป็นการลดช่องว่าง ลดศักดินาระหว่างหมู่กลุ่มผู้บริหารกับผู้ใช้แรงงาน เป็นการเชิดชูอาชีพที่มีประโยชน์สูงสุด คือการผลิตอาหารเลี้ยงโลก ทำให้เกิดความสามัคคีเคารพนับถือกันเป็นกลุ่มก้อน มีความหวังว่าจะทำงานร่วมกันไปได้โดยสายเลือดเดียวกัน ไม่มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูง แต่ถ้าประยุกต์รูปแบบพิธีการชักนำทำสื่อ ซอให้คนเข้าใจงมงาย ผสมผเสเข้าไปมากเกินไป แทนที่จะมีคุณ มันก็กลับมีโทษอีกนั่นแหละ สังคมจะพัฒนาได้ก็ต่อเมื่อสังคมพัฒนาการสังเวยบวงสรวงให้เข้าร่องเข้ารอยถูกต้องตรงทาง มีสาระประโยชน์ และเกิดแก่นสารในสังคมได้ เป็นสังคมของการพัฒนาจิตวิญญาณ ปล่อยคลายความยึดติด โง่งม ที่พาไปสู่ความงมงาย และส่งเสริมการสร้างสรรค์ ผลักดันความเจริญและฉลาดยิ่งยิ่งขึ้น ความรู้ต่างๆนี้เป็นสิ่งที่ต้องเรียนต้องศึกษาต้องพัฒนา ซึ่งการพัฒนาด้านภวตัณหานี้มิใช่เรื่องเล่น มิใช่ทำได้ง่ายๆ แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำไปให้ได้ตามความเหมาะสมกับกาลเทศะและหมู่กลุ่ม หนึ่งจุดสี่ สรุปรวม ทาน ยันพิธีบูชา และสังเวยบวงสรวง หมวดที่หนึ่งของสัมมาทิฏฐิที่เราวิเคราะห์มาแล้ว โดยแยกทาน ยันบูชา และสังเวยบวงสรวงออกเป็นส่วนๆ เรายังอาจจะสรุปรวมธรรมสามหัวข้อนี้เข้าด้วยกันเป็นเรื่องเดียว เพราะมันมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง ความหมายใหญ่หรือจุดหมายรวม คือ ลักษณะการให้ทาน ปัญหาที่มีมาแต่โบราณ คือ คนเราทำทานไม่เป็น อยากจะให้ แต่ไม่รู้ว่าจะให้ใครดี ให้อย่างไรจึงจะงามพร้อม ให้เมื่อไร และให้ทำไม คนเรามีจิตเสียสละ แต่เมื่อถึงเวลาต้องลงมือกระทำแล้ว ทำไม่เป็น จึงต้องมีการศึกษาจากผู้รู้เรื่องการทำพิธี ซึ่งครอบคลุมทั้งระบบระเบียบ แบบแผนทางสังคมและทางศาสนา เรียกว่ายิตถัง หรือยันพิธี แม้กระทั่งกรรมกริยาพื้นฐานของสังคมทุกหมู่กลุ่ม คือการทักทาย การแสดงความเคารพ เด็กก็จะต้องได้รับการสั่งสอนให้ทำให้ถูกต้องตามกาลเทศะ ตามรูปแบบให้งามพร้อม เป็นพื้นฐานมารยาทสังคม อันหนึ่ง การให้หรือการทานนั้นมิได้มีเฉพาะกรรมกริยาทางกายหรือวาจาเท่านั้น กรรมกริยาการเสียสละนั้นครอบคลุมถึงความบริสุทธิ์ใจและมีปัญญาในการทำเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด การทานจึงมีการกำหนดบุคคลและเหตุผลของกรรมกริยาเพิ่มขึ้นอีก เมื่อมีสังคม มีกลุ่มหมู่ มีคนหลายระดับ ที่จะมีความรู้ ความคิด และความยึดถือ จุงนำกันไปสู่ที่ดี การให้ การทานตามรูปแบบใดก็ตาม ถ้าทำแล้วมีแนวโน้มไปในทางดี ร่มเย็น เป็นธรรม ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่การตัดสินรูปแบบหรือรูปธรรมว่าดีก็ไม่เที่ยง แต่ละยุค แต่ละกาล แต่ละครั้ง แต่ละคราว แต่ละองค์ประกอบ มีความต่างกันในเรื่องเวลา วัตถุ และแม้แต่มนุษย์เราเอง ผู้จะทำทานจึงจำเป็นต้องดัดแปลง ปรับปรุงให้กรรมกริยายันพิธีนั้นๆ เหมาะสมกับกาลเทศะ สอดคล้องประสมประสานกับหลักเศรษฐศาสตร์ รัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ และจิตวิทยา เพื่อประโยชน์สูงสุดคือ ทาน แต่สำหรับด้านนามธรรม ญาณปัญญาที่เป็นไปเพื่อสัจธรรม เป็นไปเพื่อสันติสุข ร่มเย็น อุดมสมบูรณ์ และเสียสละ หรือทานเป็นที่สุดนั้น แน่นอนเที่ยงแท้ทุกยุคทุกกาล จิตใดที่เป็นไปเพื่อการทาน เป็นจิตที่ดีทั้งผู้ให้และผู้รับ แต่จิตมนุษย์ทุกผู้ที่ไม่ใช่พระอริยะขั้นสูง มีอกุศลมูลจิตตัวสำคัญคือ โลภฝังอยู่ เมื่อมีการให้จึงต้องระวังมิให้การสละนั้นวกวนมาที่จิตตัวขี้โลภอีก การสืบโยงระหว่างการให้กับการเอานี้ยอกย้อนลึกซึ้งนัก บางครั้งรู้ตัว บางครั้งเจ้าตัวเองก็ไม่รู้ตัวจริงๆ ทั้งนี้เพราะมนุษย์เราหลงเอาได้ง่ายๆ ลองมาวิเคราะห์กันดูก็ได้ ตั้งตนที่ตัวเราเองในฐานะผู้ให้หรือผู้เสียสละ สละจริงๆด้วยความบริสุทธิ์ใจ จิตใจได้รับการชำระขัดเกลา เกิดการสร้างกิจกรรมที่มีคุณค่าขึ้นในโลก ในสังคม คนอื่นจะมีความศรัทธา และเมื่อมีการทานเพิ่มขึ้น คนก็จะศรัทธามากขึ้น และเขาก็จะพากันให้ความสนับสนุนด้วยความศรัทธา ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ ยกย่อง เชิดชู ให้เกียรติ จนในที่สุด เราเองจะเคยชินกับการรับมากกว่าการให้ ได้รับทั้งอำนาจวัตถุ อำนาจเงินตรา และอำนาจทางโลกธรรม เกิดความเหลิงใจ หลงตัว เอาแต่ใจ มานะจัด หลงคิดว่าตัวเองใหญ่นัก กลายเป็นคนขี้โลภ ใครขัด ใครค้าน ก็จะขัดเคือง ไม่ชอบใจ มีโทสะ เนื่องมาจากความยึดถือตัวตน และความโลภในความเคยได้ อันที่จริงโลภะกับโทสะเป็นเรื่องเนื่องกัน โทสะคือความไม่สมใจ มีโลภะหรือราคะเป็นรากเหง้า ดังแผนภูมิที่แปดข้างล่างด้านซ้ายมือ ดูแผนภูมิที่แปดแสดงโลภะรอบสองกลับเกิดเนื่องมาจากการทาน หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตามแผนภูมิที่แปดด้านขวามือโลภะรอบสองกลับเกิดได้ในสภาพที่หยาบกว่าแผนภูมิด้านซ้ายมือเนื่องจากเกิดเพราะการเผลอใจหรือจิตยังไม่สูงจิตยังไม่แยบคายทั้งๆที่เริ่มต้นจากการเป็นคนให้ทานเสียสละจนมีผู้ศรัทธาสนับสนุนยกไว้เป็นเนื้อนาบุญทานแล้วเกิดคุณค่าเกิดประโยชน์สูง เมื่อเคยชินกับการได้มากๆจะเกิดความเผลอตัวเผลอใจกระมิดกระเมี้ยนเบียดบังไว้เสพส่วนตนหรือใครๆก็ให้สิทธิ์ส่วนตนมากขึ้นมากขึ้น